สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาลูกโช้คติดคาคาบูนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นโนวาเทน่า5เกียร์ครับปัญหาคือ ลูกโช้คติดในคาบูครับแต่ที่เห็นตอนนี้คือ ผมทำมาออกไปแล้วนะครับเพราะว่า ตอนทำไม่มีใครถ่ายครับทำคนเดียว ก็เลยไม่ถนัดถ่ายแต่เนี้ยมันถอดเสร็จแล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้คือลูกโช้คนะครับ ที่มันอยู่ข้างในนะครับ แต่เนี้ยผมเอาออกมาได้แล้วแต่วิธีการทำคือ ไอ้สายเร่งชุดนี้เราก็ออกให้หมดเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ดอกสว่านตัวนี้ นะครับเจาะออกมา เจาะออก เจาะ ระวังเอียงนะครับเอียงไปเอียงมา พอเจาะเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้นี่เลย ดอก น็อต เกลียวปล่อย หัวแฉกขันเข้าไปครับค่อยขันขันขันมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ที่ผมทำมานะ จริงๆจริงๆจริงๆมันลึกกว่านี้แต่ผมไม่อยากเข้าเดี๋ยวแม่งหลุด ขันเข้าไปผมก็ ใช้ไขควงค่อยๆดึง ดึงขึ้นดึงขึ้น ออกมา เห็นอย่างนี้นั่งทำเป็นชั่วโมงเลยนะมันไม่ใช่ง่ายอย่างนี้นะครับ ผมเจาะตั้งนานว่าจะ ลงเพราะกลัวมันไปกระแทกกับรูน้ำมันข้างล่างไอ้รูอากาศน้ำมัน ก็ ระวังด้วยนะเศษทองเหลืองมันจะเข้านะครับในรูนี้แล้วก็เวลาเป่าระวังกระเด็นเข้าตา ผมพอดีกลางคืนผมไม่ได้ใช้ปั๊ม ผมใช้ท่อนี้เป่าแล้วก็แยงในรูแล้วก็เป่าหลับตาด้วยนะครับ เป่าไม่หลับตานี่กระเด็นเข้าตานี่เศษทองเหลืองนี่ต้องหาหมอนะคมมากเลยนะครับ โอเคครับถ้ามันคิดว่าดูแล้วมันมีสาระนะครับ หรือว่าไปช่วยช่างอื่นๆได้หรือน้องๆที่มีปัญหาแบบนี้ก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ